เป็นเรื่องธรรมดาของวงการฟุตบอลและนักฟุตบอลทุกคน เมื่อมีแฟนบอลที่รักคุณก็ย่อมมีแฟนบอลที่เกลียดคุณด้วยเช่นกัน วันไหนที่คุณทำได้ดีก็จะได้รับแต่คำสรรเสริญมากมาย แต่หากวันใดที่การกระทำของคุณมันไม่เข้าตาขึ้นมาแล้วก็ คุณก็จะโดนตราหน้าทันที อย่างเช่นเขาคนนี้ที่ไม่ว่าจะพิสูจน์ตัวเองแค่ไหน แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ไม่เคยข้ามไปมองสิ่งดีๆมากมายที่เขาทำ หลายคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่ากว่าเขาจะมาอยู่ในจุดๆนี้ เขาเคยเป็นเด็กที่ลำบากมากๆคนหนึ่ง แม้กระทั่งช่วยแม่ของเขาทำงานล้างห้องน้ำ แต่ในวันนี้เขารับค่าจ้างจากสโมสรยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ จากเด็กน้อยที่อพยพจากจาไมกามายังอังกฤษในวันนั้น ในตอนนี้เขาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษ และเป็นขุนพลคู่กายของกุนซืออย่างเซาเกต ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราจ่าฝูง Exclusive จะพาคุณไปฟังเรื่องราวของเขาคนนี้ ราฮีม สเตอร์ลิง ราฮีม สเตอร์ลิง เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ประเทศจาไมกา ตอนเขาอายุได้สองขวบ พ่อของสเตอร์ลิงถูกฆาตกรรมเสียชีวิต เขาและพี่สาวถูกเลี้ยงดูมาโดยยาย ก่อนที่จะย้ายถิ่นฐานไปยังลอนดอน ประเทศอังกฤษตามแม่ของเขา ตอนประถมเขาเป็นเด็กเกเรคนหนึ่ง อาจเป็นเพราะเรื่องของวัฒนธรรมหรือการปรับตัวก็ตามแต่ ในขณะที่เด็กคนอื่นๆกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนตามประสา แต่สเตอร์ลิงในวัยสิบขวบ เขากลับวิ่งไปบนสนามหญ้าพร้อมกับจินตนาการว่าเขาคือโรนัลดินโญ่ เขาใช้เวลาสองชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อเล่นฟุตบอล และโชคชะตาก็พาเขามารู้จักกับชายที่ชื่อว่าไคฟเอลลิงตัน เขาเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาแก่เด็กไร้พ่อ เป็นคนที่สเตอร์ลิงไว้ใจมีวันหนึ่ง เอลลิงตันถามสเตอร์ลิงว่า สิ่งที่นายชอบและอยากจะทำคืออะไร และสเตอร์ลิงก็ตอบไปแบบไม่คิดมากว่า ผมชอบเล่นฟุตบอลข้างถนน และคำตอบที่สเตอร์ลิงตอบไปในวันนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นความฝันของเขาทั้งหมด เอลลิงตันพาเขาไปเล่นฟุตบอลช่วงสุดสัปดาห์กับทีมเล็กๆทีมหนึ่ง จากนั้นก็เริ่มมีแมวมองของสโมสรใหญ่ๆมาดูเด็กคนนี้เล่นฟุตบอล ทั้งฟูแล่มและอาร์เซนอล แต่แม่ของสเตอร์ลิงพูดกับเขาในตอนนั้นว่าฟังนะ แม่รักแก ถ้าแกย้ายไปอาร์เซนอล ที่นั่นจะมีแต่เด็กเก่งๆเหมือนแกเต็มไปหมด แกควรไปอยู่ในที่ที่มันยกระดับตัวแก และควีนปาร์คเรนเจอร์คือสโมสรแรกที่สเตอร์ลิงได้เข้าไปพัฒนาฝีเท้าตอนเขาอายุได้เพียง สิบเอ็ด ปี ที่นั่นสเตอร์ลิงจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจัง ในขณะที่แม่ของเขาต้องทำงานอย่างหนักด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่อยากปล่อยให้ลูกชายคลาดสายตา จึงให้พี่สาวของสเตอร์ลิงเป็นคนทำหน้าที่ดูแลแทนสเตอร์ลิงเคยพูดถึงพี่สาวของเขาว่า พี่สาวของผมที่ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ปี ต้องคอยไปรับไปส่งผมฝึกซ้อม เขาไม่เคยพูดคำว่าไม่หรือไม่อยากทำ สี่ ปีของสเตอร์ลิงที่ควีนปาร์คผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขามีข่าวพัวพันกับสโมสรดังอย่างลิเวอร์พูล สเตอร์ลิงต้องโน้มน้าวแม่ของเขาอยู่พักหนึ่งในการที่จะย้ายออกจากลอนดอนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ผมรอสัญญาที่เหมาะสมจากลิเวอร์พูล นั่นก็เพื่อแม่และพี่สาวของผม เพราะพวกเราลำบากมาก มีอยู่สองปีที่เราต้องย้ายที่พักอยู่ตลอดเพราะค้างค่าเช่า สเตอร์ลิงกล่าว และในที่สุดเขาก็ย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวราว สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ สุดท้ายดาวเตะรายนี้ก็สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จในยุคของกุนซืออย่างโรเจอร์ ในขณะที่ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย แต่แล้ววันหนึ่งดาวเตะความหวังของหงแดงก็แสดงความต้องการที่จะย้ายทีม ในตอนนั้นต้องยอมรับว่ามันสร้างความไม่พอใจให้แฟนหงส์อยู่ไม่น้อย เพราะสเตอร์ลิงดูเหมือนว่าไม่มีใจที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว ต่อมาดาวเตะรายนี้ถูกทัพเรือใบสีฟ้าคว้าตัวไปด้วยราคา สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ ก่อนที่จะไปเป็นกำลังหลักพาซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สองสมัยติด เมื่อใดก็ตามที่เขาพาทีมไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ก็จะถูกเหล่าเดอะคอปโฮใส่เสมอ สเตอร์ลิงเคยพูดถึงเหตุผลที่ย้ายทีมว่า ตอนที่ผมอยู่ลิเวอร์พูลผมบอกกับตัวเองว่าหากไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ภายในอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมก็จะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง และมันก็ทำให้ผมมาอยู่ที่ซิตี้ในตอนนี้ การที่เขามีความทะเยอทะยานนั้นมันผิดด้วยหรือ บางครั้งการตัดสินใจที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน การตัดสินใจย้ายทีมของเขามันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สเตอร์ลิงมีแฟนบอลเกลียดมากขึ้น ทันทีที่แฟนบอลเห็นชื่อของสเตอร์ลิงในแผนของทีมชาติ กระแสตอบรับก็ถือว่าแย่พอสมควร เพราะต่างมองว่าทำไมไม่ใช้นักเตะคนอื่น แต่ถึงอย่างนั้นเซาเกตก็ไม่สนใจฟังและเชื่อมั่นในตัวนักเตะคนนี้ ต่อให้โดนตราหน้าว่าสเตอร์ลิงคือลูกรักก็ตาม อย่างที่ทราบกันดีว่าศึกยูโรครั้งนี้ถ้าไม่ได้สเตอร์ลิงอังกฤษก็อาจจะไม่ได้เข้ารอบมาลึกขนาดนี้ และต่อให้สเตอร์ลิงจะพิสูจน์ตัวเองขนาดไหน ก็ยังคงไม่ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆอยู่ดี และตอนนี้นะคะเซาเกตก็ได้พาทีมชาติอังกฤษเข้ามาถึงรอบชิงแล้ว โดยจะแข่งขันกันในคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ พบกับทีมชาติอิตาลีส่วนเรามารอชมกันว่าสเตอร์ลิงจะพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์แรกในรอบ ห้าสิบห้า ปีได้หรือไม่ สำหรับวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ